เธอมันรวย เธอมันสวย เธอน่ะมวย ฉันไม่รู้เธอมาจากไหน ฉันมันห่วย ไอ้หัวควย เธอจะซวย เธอไม่รู้ฉันเป็นใคร ภาพสวยหรูที่เธอสร้างดลบันดาลที่ไปมามาสู่ฉัน อลังการงานสร้างจริงนะแม่คุณเอ๋ย ฉันไหนเลย ฉันจะปล่อยเธอหลุดมือ เธอรวยไม่มีที่มา ฉันจนไม่มีที่ไป จับสองมือ ตรึงเธอไว้กับผนัง ฝังเขี้ยวลงคอเธอ แล้วฉันจะดูดดูดดูดเธอ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันตัวพ่อ ฉันมันแวมไพร์กัดคอเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันเหลือบไร้ปลิงควายตัวใหญ่กัดร่างเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด เธอลงเข้ามา ฉันลงเข้าไป ก็หัวไม่ขึ้นในสังคมเสื่อมรถหรูดูแพงมาเน้นทั้งตัวร่วมกันปั่นหัวสาวกงวาน ภาพสวยหรูที่เราสร้างดลบันดาล วิมานทิพย์สู่วังวาน อลังการงานสร้างจริงนะแม่คุณเอ๋ย ฉันไหนเลย ฉันจะปล่อยเธอหลุดมือ เธอรวยไม่มีที่มา ฉันจนไม่มีที่ไป จับสองมือ ตรึงเธอไว้กับผนัง ฝังเขี้ยวลงคอเธอ แล้วฉันจะดูดดูดดูดเธอ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันตัวพ่อ ฉันมันแวมไพร์กัดคอเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันเหลือบไร้ปลิงควายตัวใหญ่กัดร่างเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันตัวพ่อ ฉันมันแวมไพร์กัดคอเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันเหลือบไร้ปลิงควายตัวใหญ่กัดร่างเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด เอาแล้วไง สวยกันหมด ภาพสวยหรูที่เธอสร้างมาจากไหน โอละพอ อลังการงานสร้างจริงนะแม่คุณเอ๋ย ฉันไหนเลย ฉันจะปล่อยเธอหลุดมือ เธอรวยไม่มีที่มา ฉันจนไม่มีที่ไป จับสองมือ ตรึงเธอไว้กับผนัง ฝังเขี้ยวลงคอเธอ แล้วฉันจะดูดดูดดูดเธอ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันตัวพ่อ ฉันมันแวมไพร์กัดคอเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันเหลือบไร้ปลิงควายตัวใหญ่กัดร่างเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันตัวพ่อ ฉันมันแวมไพร์กัดคอเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันเหลือบไร้ปลิงควายตัวใหญ่กัดร่างเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันตัวพ่อ ฉันมันแวมไพร์กัดคอเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด ฉันมันเหลือบไร้ปลิงควายตัวใหญ่กัดร่างเธอไว้ และฉันจะดูดดูดดูด และฉันจะดูดดูดดูด และฉันจะดูดดูดดูด